สวัสดีครับผมโอ้มายาน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอาเสียงที่พี่น้องนี่ยินอยู่นี่นะครับเอาเปิดเบาๆแนวบ่าวต้าเอ้ยนะครับ นะครับ เสียงที่พี่น้องได้ยินนะครับ เป็นเสียง คีย์บอร์ดCasio WK 3500นะครับตัวนี้สามารถเชื่อมต่อกับคาราโอเกะได้ด้วยพี่น้องเด้อผู้ใดเอาไปเล่นก็ดีนะครับบ่ว่าสิเลยปีใหม่มาแล้วเอาไว้เล่นทุกเทศกาลนะครับบ่ว่าสิปีใหม่สงกรานต์หรือว่า ยามพี่น้องอยากม่วนอยากเฮอยากฮ่านะครับ สามารถเชื่อมต่อคาราโอเกะโปรแกรมคาราโอเกะได้นะครับ พี่น้องก็ไปหาซื้อโปรแกรมคาราโอเกะมาเด้อพี่น้องเด้อแล้วเอาสายซื้อสาย MIDI มาพ่วงเข้ากับคีย์บอร์ดนะครับ เราสามารถพิมพ์ชื่อเพลงไปนะครับ พิมพ์ชื่อเพลงเข้าไปในโปรแกรม แล้วเสียงมันจะออกผ่านคีย์บอร์ดนะครับตัวนี้เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง เสียงออกจากตัวคีย์บอร์ดนะครับ ใส่ sound ของคีย์บอร์ดเลยนะครับตัวนี้ มาเบิ้งสายนะครับ มาเบิ้งสายต่อเข้าจังไหนนะครับ เด้อพี่น้องเด้อใส่สาย MIDI นะครับ MIDI ฝั่งหนึ่งเป็น MIDI รู5แฉกนะครับ เสียบเข้า คีย์บอร์ดนะครับ อีกด้านหนึ่งเสียบเข้าโน้ตบุ๊กเข้านะครับ แค่เปิดแค่พ่วงเข้าหากันนะครับ แล้วก็เปิดโปรแกรมคาราโอเกะมันก็ลิงก์เข้าหากันได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ อยากให้พี่น้องได้ยินแห้งๆนะครับบ่าวต้าก็ต้องเว้าแห้งๆขึ้นนะครับ เห็นบ่พี่น้อง นี่ครับ เฮาเล่นบ่เป็นนะครับ หรือว่าเฮาอยากร้องเพลงคาราโอเกะนะครับเฮาเล่นบ่เป็นเฮากับ กดชื่อเพลงไปนะครับ แล้ว sound มันจะออกใส่ดนตรี sound ของคีย์บอร์ดตัวนี้ ใส่คีย์บอร์ด sound ของ Casio นะครับเฮาก็ให้นักร้องร้องไปเฮาก็อยู่กับคีย์บอร์ดนี่แหละครับ พี่น้องเล่นเป็นเล่นเป็นก็เล่นตามไปเล่นบ่เป็นก็คอยคุ้มเอานะครับ พี่น้องอ่ะประมาณนี้ อ่ะม่วนครับพี่น้องอ่ะ เห็นไหมพี่น้อง เสียงที่พี่น้องได้ยินคือ เป็นเสียงคีย์บอร์ด Casio WK 3500ผ่านโปรแกรมคาราโอเกะนะครับตัวนี้ สามารถนะครับ สามารถปิด track ได้นะครับ ปิด track แบบไหนลองปิดให้เบิ้งนะครับ ปิด เห็นปะ ปิดนะเห็นปะพี่น้อง ประมาณนี้นะครับ ลองฟังเพลงใหม่นะครับลองฟังเพลงใหม่ ลองฟังเพลงใหม่เบิ้ง ลายลำเพื่อนนะครับ โดยใส่เสียง คีย์บอร์ดนะครับ สามารถเพิ่มเสียงกลองได้ด้วยพี่น้องเด้อ เพิ่มเสียงกลองนะครับ ลดเสียงกลองลดเสียงเบสได้นะครับตัวนี้ หากพี่น้องสนใจโทรมา 0841289773 นะครับ โทรมาเด้อพี่น้องเด้อ 0841289773 ราคา 8,500 รวมส่งนะครับ สามารถเชื่อมต่อโปรแกรมคาราโอเกะได้นะครับปิด track ได้เปิด track ได้นะครับ มามวนต่อพี่น้อง อยากเปลี่ยนเพลงใหม่กับปิดเลยครับเป็นปิดเพลงใหม่ลองเบิ่งครับก็เป็นซาวบรรเลงกันนะครับ เสียงออกจากลำโพง Casio ตัวนี้นะครับโดยการต่อสาย MIDI เขานะครับเชื่อมต่อโปรแกรมคาราโอเกะนะครับ ของ WK 3500 ของรุ่นนะครับ เปิดเสียงอีกนะครับ มวนพี่น้องมวนมวนเด้อนะครับมวนนะครับต้อนรับปีใหม่ แต่พอมาย่างเบิ่งด้านหลังอีกรอบนะครับ เห็นไหมพี่น้อง สื่อสาย MIDI มาเชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊กนะครับ หยุดไว้นะครับ กับประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เล่นจังหวะไทยลูกทุ่งอีสานได้คือกันนะครับอ่ะ ลองปิดก่อนนะครับลองปิดนะครับ ลองปิด ลองฟังอีกอ่ะ ลองฟังอีกจักซาวนะครับ เสียงดีครับตัวนี้เสียงดีเลยครับเปิดเสียงอีก โดยต่อผ่านโปรแกรมคาราโอเกะครับ ลองเบิ่งเพลงมีบ่ครับ อ่ะหยุดนะครับ หยุดนะเพื่อพี่น้องอยากเล่นจังหวะในเครื่องก็เล่นได้นะครับนี่ครับ เห็นไหมพี่น้อง นี่จังหวะในเครื่องนะครับ หมอลำบ้านเฮานะครับสามช่าก็ได้นะครับ สามช่านะครับ ประมาณนี้นะครับหากพี่น้องสนใจก็โทรมา 0841289773 คีย์บอร์ด Casio WK 3500 ราคา 8,500 รวมส่งนะครับ สามารถตัด track เพิ่ม track ก็ได้นะครับ ตัดเสียงกลองเพิ่มเสียงกลอง หรือว่าเชื่อมต่อกับโปรแกรมคาราโอเกะนะครับ หาสาย MIDI มาแล้วก็เชื่อมต่อคาราโอเกะได้เลยครับบ่ต้องกดลิงก์อีหยังนะครับ เชื่อมขอแต่พี่น้องมีโปรแกรมคาราโอเกะแล้วก็มีสาย MIDI เชื่อมเข้านะครับ แล้วมันจะลิงก์เข้าหากันได้เลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เข้ากับคีย์บอร์ด Casio WK 3500 นะครับ เสียงดีเสียงแน่นนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะต้อนรับปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับผม